สวัสดีครับ นักเรียนระดับชั้นป .6 นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนออนไลน์สัปดาห์ที่ 3 นะครับ เรียนเรื่องนะครับการเขียนผังงานแบบทางเลือก นักเรียนที่ได้ดูคลิปนะครับ ก็จะเป็นแบบในกรณีที่แบบว่านักเรียนมาเรียนไม่ทันตามคาบเรียนปกตินะครับ ก็อยากให้นักเรียนมาฟังคลิปกัน แล้วก็มารับงานกันคุณครูก็จะสอนเหมือนที่สอนตอนไลฟ์สดตามชั่วโมงแหละนะครับ ก็อยากให้นักเรียนทุกคนเนี่ยมาฟังกันนะครับว่าถ้าเราไม่ได้เรียนวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรไปบ้าง และคุณครูสั่งงานอะไรนะครับ โอเคนะครับ ก็อย่างแรกคุณครูก็อยากให้นักเรียนมาทบทวนก่อนนะครับ กับชั่วโมงเรียนในชั่วโมงที่แล้วนะครับ ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเราจะเรียนผังงานแบบลำดับนะครับ แต่วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องสัญลักษณ์ของผังงานด้วยนะครับ แต่วันนี้คุณครูนะครับก็อยากให้นักเรียนมาทบทวนสัญลักษณ์ของผังงานอีกครั้งนะครับ และคุณครูอาจจะอธิบายให้กระจ่างขึ้น สัญลักษณ์ตัวแรกนะครับ เราเรียกว่า start on stop นะครับ หรือเริ่มต้นนะครับ หรือจบนั่นเองนะครับ สัญลักษณ์ start on stop เนี่ยจะอยู่หัวกับท้ายของผังงานเสมอนะครับ สัญลักษณ์ตัวที่ 2เขาเรียกว่า process หรือประมวลผล หรือกระบวนการทำกระบวนการปฏิบัตินะครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะใส่ไปในตัว process นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่ 3 นะครับ input output นะครับ คือส่วนนำเข้าข้อมูลหรือแสดงผลข้อมูลนะครับ input output นะครับอ่ะการตัดสินใจนะครับ หรือ decision ตัวนี้นะครับ ที่เราจะใช้ในทางเลือกคือตัวนี้นะครับจำเป็นมากนะครับ 5 คือจุดเชื่อมต่อนะครับ เวลามีเรื่องการตัดสินใจเนี่ยจะมีทางแยกออกไปจากระบบปกติเดี๋ยวนักเรียนจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ วงกลมนะครับ หรือ connector เนี่ยจะเป็นจุดเชื่อมต่อนะครับ ส่วนลูกศรจะเป็นการไหลของข้อมูล ครั้งที่แล้วเนี่ยคุณครูให้นักเรียนเรียนแบบลำดับนะครับ นักเรียนมาดูอันแรกที่คุณครูบอกว่าเริ่มต้นกับสิ้นสุด จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ครับ เริ่มต้นกับสิ้นสุดแบบนี้ สัญลักษณ์แบบนี้เห็นไหมทุกครั้งเวลาเราเขียนผังงานอะไรก็ตาม ต้องเริ่มต้นด้วยสัญลักษณ์อย่างนี้ก่อนครับ แล้วเขียนว่าเริ่มต้นนะครับ ในการเขียนผังงาน ถามว่านักเรียนเคยถามว่าผังงานเรียนไปทำไม นักเรียนครับก่อนที่ระบบของโรงงานจะเริ่มขึ้น ก่อนที่ระบบคอมพิวเตอร์จะเริ่มขึ้น จะต้องเขียนผังงานออกมาก่อนเสมอ ก่อนที่คนเขียนโปรแกรมจะสร้างระบบคอมพิวเตอร์ให้กับนักเรียนอ่ะคราวนี้นะครับเรามาดูผังงานแบบอย่างง่ายเลย ผังงานระบบแบบนี้นะครับ เป็นผังงานแบบลำดับ อันนี้เขาเขียนเกี่ยวกับเรื่องขั้นตอนนะครับ การถ่ายรูป นะครับ ขั้นตอนการถ่ายรูป นักเรียนนึกถึงภาพกล้องถ่ายรูปครับ มาถึงเราจับกล้องถ่ายรูปเราก็ต้องเปิดกล้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เปิดกล้องเสร็จปุ๊บ เห็นไหมสัญลักษณ์ตัว process ตัวเนี้ยนะครับ ตัว process ตัวเนี้ยครับ คือสัญลักษณ์ที่เป็นกระบวนการทำหรือกระบวนการปฏิบัติ เราจะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ และเราก็จะเขียนมันลงไปในกล่องนี้ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตั้งค่ากล้องนะครับ การตั้งค่าเป็นการปฏิบัติเหมือนกันนะครับ นักเรียน การตั้งค่าเป็นการปฏิบัติเหมือนกัน เป็นกระบวนการเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราใช้สัญลักษณ์ process นะครับ นักเรียนเห็นลูกศรไหมนี่ครับ ลูกศรก็คือการไหลของข้อมูลต้องใส่เสมอนะครับ เป็นสัญลักษณ์จำเป็น 3 โฟกัสภาพ โฟกัสภาพก็เป็นขั้นตอนเหมือนกันนะครับ เป็นกระบวนการทำ และก็กดชัตเตอร์ พอกดชัตเตอร์เสร็จก็ถือว่าเรียบร้อยสิ้นสุด อันเนี้ยเขาเรียกว่าผังงานแบบลำดับ เหมือนกันที่คุณครูให้นักเรียนทำอันนี้ครับ นักเรียนจำได้ไหมนะครับ ที่คุณครูให้นักเรียนทำไปสัปดาห์ที่แล้ว ตอนแรกคุณครูคิดว่าเราจะเปิดเทอมในวันที่ 14คุณครูก็อยากจะตรวจว่านักเรียนเขียนได้ไม่ได้ แต่เนื่องจากว่าเราไม่ได้เปิดวันที่ 14 แล้วเนี่ยนะครับ ผังงานแบบลำดับเนี่ย เดี๋ยวคุณครูจะสร้างโพสต์ไว้ให้ว่าส่งงานการเขียนผังงานแบบลำดับ และที่นักเรียนเขียนใส่สมุดไว้เนี่ยนะครับ ให้นักเรียนถ่ายรูปนะ แล้วแปะไว้ใต้โพสต์นะครับ ถ่ายรูปแล้วแปะไว้ใต้โพสต์ แล้วคุณครูจะเข้าไปตรวจนะครับ ก็นักเรียนคุณครูมีข้อความให้นักเรียนเรียงลำดับให้ถูกต้องนะครับ คุณครูมีคำว่าเริ่มต้น จบ รับประทานอาหาร ต้มน้ำให้เดือด ต้มประมาณ 1 นาที ใส่เครื่องปรุงนะครับ แล้วยกภาชนะออกจากเตา ใส่บะหมี่ลงน้ำเดือดเนี่ย นักเรียนเอาข้อความตรงนี้แหละ ลองไปเรียงดูว่ามันเรียงแบบไหนถึงจะถูกต้องตามลำดับขั้นตอนการต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ นักเรียนไปเรียงเอาข้อความตรงนี้ไปใส่ เอาข้อความจากตรงนี้นะครับนะ ไปใส่ตรงนี้ แต่นักเรียนต้องเรียงลำดับเอาเอง คุณครูอยากจะรู้ว่านักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนได้ถูกต้องไหม ถ้านักเรียนเรียงได้ถูกต้อง แปลว่าตอนนี้นักเรียนเริ่มรู้จักการเขียนผังงานขั้นต้นแล้วนะครับ นักเรียนอย่าลืมนะครับ ถ่ายรูปที่เราทำไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แปะลงไปด้วยคราวนี้เรามาดูอาทิตย์นี้บ้างที่ครูบอกจะเรียนแบบทางเลือก ผังงานแบบทางเลือกเป็นแบบนี้ลูก มันจะมีสัญลักษณ์ตัวหนึ่งที่นักเรียนไม่รู้จักนะครับ ตัวนี้เนี่ย นะครับ หรือ display คือการแสดงออกทางจอภาพ ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าการแสดงออกทางจอภาพ หรือ display นะครับ อ่ะ อันนี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ว่า คนคนหนึ่งเนี่ยเขาไปซื้อของ ที่ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านหนึ่ง นะครับเขาก็เลยออกแบบผังงานว่าอย่างนี้เขาจะเขียนผังงานว่ายังไง นะครับ ว่าคนไปซื้อของเนี่ยพนักงานคิดเงินเนี่ย จะคิดด้วยระบบแบบไหน อย่างแรกนักเรียนดูครับ เริ่มต้นกับสิ้นสุดอยู่ตรงนี้เสมอ ตัวนี้คืออะไร input output นะครับ อ่ะ input output นำสินค้าให้พนักงานคิดเงิน นะครับนำสินค้าให้พนักงานคิดเงิน นะครับ ก็คือเราเอาสินค้าไปให้พนักงาน นี่คือขั้นตอนที่เราจะส่งข้อมูลให้พนักงานครับ เขาก็เลยใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ นะครับ input output หลังจากนั้นนะครับ พนักงานก็คิดเงินมาครับ ก็เลยแสดงผลว่าของเนี่ยราคาเท่าไหร่ออกมาจากทางหน้าจอ Display เนี่ยคือสัญลักษณ์แทนที่หน้าจอ นักเรียนนึกถึงเซเว่นลูก เวลาพนักงานเนี่ยเราของพนักงานคิดเงินปุ๊บ เนี่ยนะครับเขาก็จะคิดเงิน มาแสดงที่หน้าจอ เขาก็เลยใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ หลังจากนั้นเลือกชำระเงิน อันนี้เป็นแบบทางเลือกใช่ไหมครับ อ่ะใช่ปะเซเว่นเขาก็จะบอกเราว่า เป็น จะชำระเป็นเงินสดหรือเป็น all member คะ ใช่ปะใช่ไหมคะ ใช่ไหมครับ นักเรียนอ่ะถ้าเราชำระเงินสดก็ไปทางซ้าย นะครับชำระบัตรสมาชิกไปทางขวา เพราะว่าเขามี2ทางเลือก จะเป็นสมาชิกหรือบัตรเงินสด แต่สุดท้ายก็มาตรงนี้เป็นจุดเชื่อมต่อ นะครับ เมื่อแยกออกมาแล้วเราต้องมีจุดเชื่อม ตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่า connector นะครับ connector หลังจากนั้น นะครับ พนักงานคิดเงินแล้วมาเชื่อมต่อปุ๊บจบการทำงาน รับสินค้า จบการซื้อของ อันนี้ครับ เป็นแบบทางเลือก คราวนี้คุณครูมีโจทย์แบบทางเลือกมาให้นักเรียนดูหนึ่งอย่าง อ่ะ คุณครูมีโจทย์เหมือนเมื่อกี้เลย เรื่องนะครับ ไปดูภาพยนตร์ นะครับ กับอ่านหนังสืออยู่บ้าน นะครับ เหตุการณ์นี้ คุณครูให้มา เริ่มต้นจบซักผ้าฝนตก หรือไม่ตก นะครับ ถ้าฝนตก ออกไปดูภาพยนตร์ถ้าฝนไม่ตกออกไปดูภาพยนตร์ ถ้าฝนตกอยู่บ้านอ่านหนังสือ นะครับ นักเรียนรู้อยู่แล้วว่านักเรียนต้องใส่อะไรบ้าง นะครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ทางเลือกนะครับ สัญลักษณ์ทางเลือก นักเรียนดูที่สัญลักษณ์ทางเลือกตรงนี้นะครับชำระเงิน อันนี้มีสัญลักษณ์ทางเลือกเหมือนกันนะครับ อันนี้คืออะไร นักเรียนลองไปคิดเอานะ ลองไปใส่เอานะนะครับ เริ่มต้น สิ้นสุด สัญลักษณ์ทางเลือก สัญลักษณ์ประมวลผลนะครับ นักเรียนคิดว่าอะไรจะอยู่อันไหนนะครับ มีทั้งหมด 6 สัญลักษณ์ 1 2 3 4 5 6 นักเรียนคิดว่ามันอยู่อันไหนเพราะฉะนั้น ลองดูกิจกรรมตรงนี้ พอนักเรียนดูเสร็จปุ๊บ นักเรียนเขียนใส่สมุดนะ ย้ำว่าเขียนใส่สมุดนะครับเสร็จปุ๊บคุณครูจะให้นักเรียน พอนักเรียนทำเสร็จนักเรียนถ่ายรูป แล้วไปส่งในหัวข้อการเขียนผังงานแบบทางเลือกนะครับ ถ้าเป็นอันนี้ ส่งในหัวข้อการเขียนผังงานแบบลำดับนะครับ อันนี้ส่งในหัวข้อการเขียนผังงานแบบทางเลือกนะครับ แล้วคุณครูจะเข้าไปตรวจนักเรียนนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะเรียนเขียนผังงานแบบทำซ้ำนะครับสำหรับวันนี้คุณครูขอสวัสดีครับ